สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับหนุ่มทำตัวเป็นขาใหญ่เดินกร่างทั่วงานฉลองกฐิน ชวนวัยรุ่นทะเลาะห้ามไม่ฟังโจ๋ฉุนชักปืนยิงดับนะครับ เมื่อเวลาเที่ยงคืนสิบนาทีนะครับ วันที่สิบพฤศจิกายน ห้าแปดพันตำรวจตรีสมเกียรติเทียบศรชัยพนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชรับแจ้งเหตุยิงกันที่งานฉลองกฐินข้างวัดสายใหญ่หมู่สี่ตำบลปริกอำเภอทุ่งใหญ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะครับรับแจ้งแล้วจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับขั้นจากนั้นจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมโชติ จันมณีผู้กำกับการสภ.ทุ่งใหญ่นำกำลังตำรวจชุดสอบสวนและเจ้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึงทุ่งใหญ่ รีบรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อไปถึงพบว่าที่เกิดเหตุเป็นงานฉลองกฐินของวัดสายใหญ่มีเวทีดนตรีการแสดงของศิลปินวงคน ไม้หลานะครับเปิดให้เต้นรำกันหน้าเวทีซึ่งมีผู้มาร่วมงานหลายร้อยคนนะครับกำลังมุงดูเหตุการณ์เจ้าที่จึงแหวกวงล้อม เข้าทำการตรวจสอบพบร่างผู้ได้รับบาดเจ็บทราบชื่อนายสายัน ศรีสิริอายุ ยี่สิบแปด ปีอยู่บ้านเลขที่ หก หมู่ แปด ตำบลปริก อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนอนฟุบจมกองเลือดอยู่ในสภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด เข้าโครงด้านขวาหนึ่งนัดทะลุด้านหลัง ต่อมาเจ้าที่มูลนิธินำร่างนายสายันส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่เพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิตแต่ปรากฏว่าเมื่อถึงโรงพยาบาลได้ไม่นานนายสายันทนพิษบาดแผลไม่ไหว ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ เจ้าหน้าที่จึงเข้าทำการชันสูตรศพที่โรงพยาบาลร่วมกับแพทย์โรงพยาบาลทุ่งใหญ่ต่อไป จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสายันผู้ตายได้เข้าไปเที่ยวงานฉลอง กฐินนะ ในที่เกิดเหตุ และทำตัวเองเป็นขาใหญ่เที่ยวละลานวัยรุ่นคนอื่นตลอดเวลาก่อนจะไปหาเรื่องวัยรุ่นรายหนึ่งชวนทะเลาะปรากฏว่าระหว่างชุลมุนมีคนเข้ามาห้ามปรามเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแต่นายสายันไม่ฟังยังคงชวนอริทะเลาะทำให้คนที่เข้ามาห้ามปรามไม่พอใจจึงชักอาวุธปืนยิงใส่ร่างนายสายันจำนวนหนึ่งนัดจนล้มฟุบกับที่ กับที่นะครับก่อนมือปืนจะวิ่งหลบหนีไปทันทีนะครับ พันตำรวจเอกสมโชติกล่าวว่าการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบแล้ว ว่าคนร้ายเป็นใครซึ่งขณะเกิดเหตุมีคนเห็นเหตุการณ์การเป็นจำนวนมากนะครับส่วนสาเหตุมาจากมือปืนไม่พอใจนายสายันที่เที่ยวหาเรื่องทะเลาะวัยรุ่นที่มาเที่ยวงานห้ามก็ไม่ฟังมือปืนจึงโมโหชักปืนยิงจนเสียชีวิตในที่สุด ขณะนี้กำลังสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วหลายปากซึ่งจะรวบรวมพยานหลักฐานจับกุมตัวมือปืนมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ